ไก่
เราก็มาถึงร้านขนมจีนใต้ต้นขบแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาปู
อันนี้หมดแล้ว
นี่แกงเนื้อ
<laughs> อันนี้น้ำยากะทิ
เดี๋ยวเราไปดูน้ำยากะทิกันเนาะ
แกงไตปลา แกง
พ่อจ๋าของแม่ไปดูหน่อยค่ะ
อันนี้น้ำพริกน้ำหวานแกงเป็นน้ำยากะทิน้ำยาใต้อ่ะ
ค่ะนี่ใช่ไหมเนี่ยหนูชอบอันนี้
ใช่ แล้วก็อันนี้คือแกงไตปลา
แกงไตปลา
อ่าเอาไหนบ้างเอาเอา
ราคายังไงคะ
เอา
เป็นจานหรือเป็นชุดคะ
แล้วแต่แล้วแต่สั่งเลยจะเป็นราดก็ได้หรือเอาจะจะใส่ถ้วยต่างหากก็ได้แล้วแต่จะทานข้าวก็ได้ทานขนมจีน
อ๋อ นี่นะคะ
เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงก็
เดี๋ยวเรามาชมเมนูอาหารกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาใต้ อันนี้เป็นเครื่องเคียงเนาะค่ะ
มีออกมาก่อนไหม
จ้ะ
อันนี้เป็นแกงเขียวหวาน
ไปสั่งน้ำยา
อันนี้น้ำยาปู
น้ำยาก็ได้ให้น่ะ
เช็คอินได้นะร้านขนมจีนต้นตะขบนะ
แกงเนื้อค่ะ
อันไหน
อันนู้นอ่ะ
อันนี้ทอดมันภูเก็ต
น้ำยากะทิ
อันนี้หมูทอดภูเก็ตค่ะแล้วก็ห่อหมก
เออลองจะลองกินเฉยๆมันกินกับข้าวได้น้ำยาแบบเนี้ย
ใช่น้ำยา
อร่อยไหมคะคุณตา น้องเกลกำลังจ้วงขนมจีนนะคะ อ่า ตอนนี้แม่น้องเกลจะไปทานแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ ได้ชิมแล้ว อร่อยจริงๆ
น้ำยาปูกับอันนั้น มันหอนก็เหนียวแต่
มาค่ะ จะเริ่มแล้ว
ความเย็น
เนื้อปูเน้นๆค่ะ
ปล่อยครับปล่อยครับพ่อ เอาหมดเลยว่า
อร่อยค่ะ เข้มข้น ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดจนเกินไป ทานได้ นี่แม่เกลลองน้ำยาปูผสมกับน้ำยาใต้ผสมกันนะคะ
ห่อหมกก็อร่อยนะ
เดี๋ยวเมื่อเขาไปเล่นอีกเรื่อง
นั่นน่ะเขาเปล่า
เขาไปเรื่องเขา ไปเรื่อง
ห่อหมกค่ะ
ไอ้อิ่มกับนมเสร็จแล้วนมเสร็จก็ไหลแล้วก็เป็น
พอแล้ว พอแล้ว เออ
น้ำกินจานหมูเลย
อร่อย
แล้วไม่ปรับหรอ
อันนี้ที่ลองเหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นใบชะพู เราเราสั่งต้มเล้งเพิ่มนะคะ แต่หมดแล้วแม่น้องเกล ไม่ทัน แต่ confirm นะคะว่าขนมจีนน้ำยาที่นี่อร่อย เมื่อกี้ที่มาทานด้วยกันพวกแกงไตปรุงไตปลาก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะ หมูทอดภูเก็ต อร่อยมาก สั่งซ้ำจานที่สองนะคะ จริงๆได้เยอะกว่านี้นะ แต่มันเหลือแค่นี้ อร่อยมากค่ะ ถ้ามาต้องมาลองนะ